เวลาเป่าปากแล้วใส่เสียงตอนเป่าปากไม่ได้น่ะค่ะ ทำยังไงดีคะ
ใส่เสียงในที่นี้คือแบบ อย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือทำเสียงที่เวลาเขาทำกัน ยากเนาะ มันยากนะ กว่าจะเป่าก็ยากแล้ว ยังต้องใส่เสียงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการอย่างนี้ค่ะ เริ่มต้นเนี่ยต้องกระพือปากให้ได้ก่อน แต่ว่าบางคนน่ะก็บอกกระพือไม่ได้ บางทีแบบทำออกไปแล้วเป็น อย่างเงี้ยนะคะ คือมันเกิดอาการเกร็งค่ะ เกร็งที่ริมฝีปากบนล่างกล้ามเนื้อกระพุ้งแก้มหรือคอ ก็ทำให้เป่าปากไม่ได้เหมือนกัน วิธีการเริ่มต้นนะคะ ครูก็จะแนะนำว่า เฮ้ย ทำไง กดที่แก้มตัวเองนะคะ ทำแก้มอย่างนี้ แล้วก็ทำปากจู๋ๆ อย่างนี้ก็ได้ แต่บางคนก็ทำอย่างนี้ก็ยังทำไม่ได้ ครูเอ๋มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เอามือวางกันอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้ววางไว้ที่ใต้คาง เสร็จแล้วก็ยกเนื้อตรงนี้ขึ้นมา แล้วเป่า นะคะ ก็จะเป่าได้ ลองดูหลายๆวิธี เวลาที่เราทำแบบฝึกหัดเนี้ยสำคัญมากๆค่ะ คือต้องไม่คิดว่าเราจะต้องทำปากแบบไหน เราต้องเป่าแรงยังไง เราต้องเม้มปากไหม หรือฉันต้องเปิดปาก ไม่ต้องคิดเลยค่ะ แค่ ปากปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่เม้มไม่อะไร แล้วเป่าเลยค่ะ ครูเอ๋มักจะแนะนำว่าให้คิดเหมือนตอนเป่ากบอะค่ะ <laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหม คือเป่าหนังยางแข่งกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป่าแบบ อะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าไอตอนเป่าอย่างนั้นนะมันต้องเปิดปากใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ต้องเปิดให้แบบ อันนี้ต้องให้กำลังใจจริงๆค่ะ เพราะตัวครูเอ๋เองนี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันในการที่กว่าจะเป่าได้ เสร็จแล้วพอเป่าได้มันต้องไปใส่เสียงอีก เสียงนะคะ เสียงที่ใส่มันคือเสียงฮัมค่ะ มันคือแบบ เราฮึมขณะเป่าปาก มันก็เป็นอย่างนี้ ง่ายกว่านั้น ให้คิดในใจเลยค่ะ พูดคำว่าเอออยู่ แต่ปิดปาก อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราทำตอนกระพือปาก แต่เรากำลังคิดว่าพูดคำว่าเอออยู่ค่ะ เห็นไหมคะ เสียงชัดออกมาข้างหน้า ครูไม่ได้ออกแรงเยอะนะคะ เพื่อให้เสียงมันดังไม่ใช่นะ แต่ว่าเราวางตำแหน่งเสียงหรือว่าโฟกัสเสียงไว้ด้านหน้าได้นะคะ ใช้วิธีคิดว่าพูดคำว่าเอออยู่ขณะเป่าปาก ได้หมดเลยนะคะ ลองดูนะคะ